สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะวันนี้เนาะจะมาสอนการหาค.ร.น.นะคะ แบบวิธีการหารสั้นเนาะซึ่งง่ายมากๆเลยนะคะ ก่อนหน้านี้เคยทำคลิปการหาค.ร.น.แบบสูตรลัดนะคะ ก็สามารถไปดูคลิปนั้นก็ได้นะ แต่ว่าการหารสั้นเนี่ยมันจะเป็นวิธีพื้นฐานนะคะ ที่ใช้ในการเรียนการสอนเนาะในหลักสูตรปัจจุบันนี้นะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าการหาค.ร.น.แบบหารสั้นเนี่ยทำอย่างไรเนาะมันจะมีกฎหลักๆอยู่แค่3ข้อเท่านั้นนะข้อที่1ก็คือให้สร้างบ้านนะคะก็คือตั้งหารมันหารสั้นเลยนะจากนั้นก็นำตัวเลขเนี่ยมาเรียงกันนะคะข้อที่2ก็คือให้หาจำนวนเฉพาะนะคะต้องเป็นจำนวนเฉพาะนะมาหาที่มาหารนะคะต้องหารให้ได้อย่างน้อย2ตัวเนาะแล้วก็ข้อที่3ก็คือหารไปจนกว่าจะหารไม่ได้นะคะอย่างน้อย2ตัวจริงๆมันมีอีก4ข้อที่4เพิ่มให้นะคะ ให้คูณเป็นตัว L นะข้อที่4เพิ่มเป็นคูณเป็นตัว L แบบนี้ ฟังอย่างนี้แล้วเนี่ยหลายคนอาจจะยังงงๆนะเรามาดูตัวอย่างหรือว่าแบบฝึกหัดกันดีกว่านะคะ อย่างแรกก็คือทำไมคะสร้างบ้านก่อนเนาะสร้างฐานการหารก่อนแล้วก็นำตัวเลขเนี่ยมาใส่ไว้ในบ้านแบบนี้ใส่เรียงกันเลย นะ ห่างกันเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเนี่ยทำไมคะหาจำนวนเฉพาะนะคะจำนวนเฉพาะคืออะไรนะคะก็คือจำนวนที่ไม่มีอะไรที่มาหารมันได้นอกจาก ตัวของมันเองแล้วก็1นั่นเองเนาะหาจำนวนเฉพาะที่ให้นำมาหารนะคะทั้ง3ตัวนี้นะคะหรือว่า2ตัวก็ได้เนาะอย่างน้อย2ตัวมีอะไรบ้างคะที่สามารถหาได้ทั้ง4 12 24ถ้าเห็นลงท้ายด้วยเลขคู่แบบนี้นะคะไม่ต้องคิดอะไรมากก็ใช้2มาหารเลยเนาะเพราะว่า2เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้วนะ2หาร4ได้เท่าไหร่คะก็ได้2ถูกไหม2หาร12ได้เท่าไหร่คะก็ได้6ใช่ไหมคะ2หาร24ได้เท่าไหร่คะก็ได้12จากนั้นนะคะทำต่อไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะไม่มีตัวเลขใดที่สามารถหารทั้ง3ตัวนี้ได้นะทำต่อไปเรื่อยๆเลยปุ๊บใช้แม่อะไรหารต่อคะแม่2นะคะแม่2ก็ได้เนาะ เพราะว่ามันยังเป็นเลขคู่อยู่ใช่ไหม2หาร2ได้เท่าไหร่คะก็เท่ากับ1 2หาร6ได้3 2หาร12ได้เท่าไหร่คะก็ได้6ต่อได้ไหมคะ หารจนกว่าจะไม่มีตัวเลขให้หารได้อย่างน้อย2ตัวนะคะแต่อันนี้ยังมี3กับ6อยู่ใช่ไหมก็ใช้แม่3หารต่อได้ใช่ไหมคะเราก็ใช้แม่3หารไปเลย3หาร1ไม่ได้ถ้าตัวไหนที่หารไม่ได้เนี่ยให้เราชักลงมาเนาะเราก็ชัก1ลงมาแบบนี้3หาร3ได้เท่าไหร่คะก็ได้1 3หาร6ได้2พอหารจนแบบหารไม่ได้แล้วใช่ไหมคะไม่มีเลขใดก็ตามที่สามารถหารได้ทั้ง1 1แล้วก็2ได้ใช่ไหมก็ให้เราเนี่ยนำมาคูณเป็นตัว L นะคะนำมาคูณเป็นตัว L ก็คือแบบนี้ วงแบบนี้เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็นำ2กับ2เนี่ยนำ2คูณ2คูณ3คูณ1คูณ1คูณ2นะคะก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้เนาะ ก็เป็นเท่าไหร่คะ2 2เป็น4 4 3 12 12คูณ2ก็เป็น24ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นค.ร.น.ของ4 12 24ก็คือ24นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่าง1ข้อนะคะเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูโจทย์ที่มันยากกว่านี้นิดนึงเนาะมาดูตัวอย่างกันอีกสัก1ข้อนะคะจงหาค.ร.น.ของ18 45และ84นะคะก็เหมือนเดิมเลยตั้งเลยจ้าหลังจากนั้นนะคะเราก็นำตัวเลขมาใส่ เหมือนเดิม หาจำนวนเฉพาะนะคะที่มาหารทั้ง3ตัวได้นะคะมีจำนวนเฉพาะอะไรบ้างนะคะ2ได้ไหม2ก็ได้ลอง2ก็ได้บางคนแบบขี้เกียจหาเห็นมันมีเลขคู่2เลขใช้2หารก่อนได้ไหมได้นะคะลองใช้2ดูก็ได้2หาร18ได้เท่าไหร่คะก็ได้9เนาะ2หาร45ได้ไหมไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า2เป็นเลขคู่45เป็นเลขคี่ใช่ไหมเราถ้าหารไม่ได้เราก็ชักลงมาแบบนี้2หาร84ได้เท่าไหร่คะก็ได้เป็น42ใช่ไหมคะหลังจากนั้นก็เหมือนเดิมหารต่อไปนะคะหารต่อไปเนาะ ดูว่ามีเลขอะไรบ้างที่สามารถหารอย่างน้อย2ตัวได้เลขอะไรคะ3เป้า3ลอง3ดูอย่างน้อย3ต้อง3หาร3หาร9ได้เท่าไหร่คะก็ได้3 3 9ถูกไหม3หาร45ได้เท่าไหร่คะก็ได้15ถูกไหมคะได้15เนาะ3หาร42ได้เท่าไหร่คะ ก็ได้เป็น14ใช่ไหม จากนั้นนะคะมีตัวเลขอะไรอีกไหมที่สามารถหารได้อย่างน้อยกี่ตัวคะ2ตัวมีไหมแม่3หารต่อได้ใช่ไหมเพราะว่า3เนี่ยหาร15ได้เราก็ใช้แม่3เหมือนเดิมเลย3หาร3ได้1 3 5 15 3หาร14ได้ไหมคะไม่ได้เราก็ชักลงมาแบบนี้ คราวนี้มาดูซิว่ามีจำนวนเฉพาะอะไรบ้างที่สามารถหารได้ทั้ง1 5แล้วก็14อีกมีไหมไม่มีแล้วใช่ไหมคะอย่างน้อย2ตัวก็ไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นเราก็นำทั้งหมดนี้ค่ะ มาคูณกันเลยนะคะมาคูณกันก็จะเป็น2คูณ3คูณ3คูณ1คูณ5คูณ14นะคะคำตอบออกมาก็จะเป็น 1,260 ใช่ไหมคะลองไปคูณกันดูเนาะอันนี้ใช้เครื่องคิดเลขกดนะคะมันก็เลยเร็วนะ ค่ะก็ประมาณนี้นะคะเป็นไงคะไม่ยากเลยเนาะง่ายๆนะคะสำหรับการหาค.ร.น.แบบวิธีการหารสั้นนะคะก็คือเป็นวิธีที่นิยมใช้กันค่อนข้างมากนะคะนอกจากวิธีการหารสั้นแล้วเนี่ยยังมีวิธีการแบบแยกตัวประกอบด้วยนะคะเดี๋ยววันหลังจะมาทำคลิปสอนเนาะสำหรับวันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะบ๊ายบาย